ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เฮ้ยไก่กาเข้ามาดิ เอาวีอ่ะเอล481 เออ681
시리
พวกไก่กา
사눅
No first time I play
<laughs>
เออ
โอ้ดีไฮสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Hi
โชว์ให้เด็กมันดู
응 สวัสดีกันดู
โชว์ให้เด็กมันดู
สวัสดีปงดู
เนี่ยมีแต่ไก่กากับเมดไก่กา
แม่ไก่กา
วาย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 แทงไก่กาอย่าอวดอย่าอวดเพื่อนๆอย่าอวด
네 Thai speak teaching me
อะไรอะคำว่าอะไร what
everything.
สมบัติ
쏨밭 What?
รวยรวยรวย
รวย
รวย
루
รวย
Again.
จะแจกให้ดูนี่เป็นไงผมนี่ผมจะบอกให้ว่าผมเดลเซียนฟาร์มนะครับแต่ก่อนอ่ะใช้เดลเซียน
รวย
fighter ตลอดนะครับ
รวย What do you mean?
แบบ same แบบ easy easy ก็คือ money too much too much อ่ะ you อ่ะเออรวยรวยอ่ะ
รวย
money too much อ่ะ
Me รวย I want รวย <laughs>
money too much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 
รวยรวย and
อุ้ยโทษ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 อ่ะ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 
아 찰리 찡찡
ในความคิดของฉัน
아 이고 아이고
อ้าวลืมเลือก
찰리 일부러 그런 거예 요.
ตัวอะไรดี
มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์
아니 찰리는 일부러 그런다.
ผมเนี่ย mage XQ ผมจะบอกให้ว่า
ชาลีทำอย่างตั้งใจ
ผมเนี่ย mage XQ
What?
number one in the world
ชาลีทำอย่างตั้งใจ
찰리 탐양 땅짜이.
ชาลีทำอย่างตั้งใจ
찰리 탐양 땅짜이.
เออ สแป๊บตี
มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์
นี่ถ้าไม่แบนแบทแมนเนี่ยผมจะโชว์แบทแมนนะเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานครับผมเดี๋ยวผมจะแจกให้ดูนะครับ สวยแล้วใครได้มาทีมผมเนี่ย ผมจะให้ผมเดานะครับผมอ่านชื่อประจานก่อน
What do you mean?
เกลือรสส้มนี่น่าจะกากมากคนที่เล่นนาคอสอยู่ในทีมผมเนี่ยน่าจะกากเลยส่วน แมวขี้โลกเล่นวูคองนี่น่าจะแบบ ซุปเปอร์กากนะครับผมแครี่เนี่ยน่าจะไก่กานะครับกุยช่ายสี่อะไรเนี่ย ยิงอลัมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ตองใจทอม
ฮันนีมูนอะไรเนี่ยเล่นไม่เป็นออกมาทำไมก็ไม่รู้เดลเซียนนี่
ทางใจ
number one
What do you mean?
What do you mean? It's my shining dark case now. What do you mean?
What do you mean ทุกคน What do you mean?
What do you mean? กูอายแน่เลยกู นี่ผมเอาเมดไอคิวมาด้วย เคยเห็นกันหรือเปล่าล่ะผมนี่ สายลัด
อ่า
เฮ้ย อย่าด่ากันด้วยใครเล่นน่ะเออ
อ่า
ไม่ได้เล่นนานละ
play name อัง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 อุงอุงอังอัง what อังอัง
What do you mean?
อังอัง
อ่ะ
Bite.
ตรงข้ามใครฟาร์มวะ สงสัยเล่นกับบอทแล้ว
ชาลีทุกคน
วาร์ปแช่วาร์ปแช่วาร์ป
นี่
เฮ้ยตัวอะไรใหม่ๆเพื่อนผมไม่เคยเล่นเลย
ไม่ก๊อบก๊อบ Bite อังอาอังอัง
ตัวอะไรว่าอยู่เลนกลาง
Bite two กอบกอบ Revenge.
บวกเลยแพ้แน่นอนบวกเลย มาผมมาแช่แล้ว มาลูก
What สู้ๆทุกคน What?
เอ็กคิวนะครับผมขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีนะครับโคตรโหดเลยนะครับ ขอโทษทีนะเพื่อนผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกอบกอบ Bite.
ไม่ชาลีมัน เล่นกากอย่างนี้นะครับ You know me นี่ number one เลยเนี่ย เอา อาซะ ไงเคยเห็นเมาเมดเอ็กคิวอ่ะเคยเห็นเมาเมดเอ็กคิวอ่ะ
I can. เอ๊ะ What tattoo?
Very good ยะ
เอ๊ะ I'm now see. เอ๊ะ What tattoo? How many tattoo?
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งเป๊กใครโทรมาไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบส โอ้โห กู โอ้โห โคตรชั่วเลย โคตรเร็วเลยเบส มามาบวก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  ตาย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 เอาตายจริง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 ตายตายตายกูตายโอ้โหเฮ้ย
มีเก่งมั้ย
โอ้เก่งเก่งเก่งนี่ถ้าเป็นยุคแรกๆใครเล่นนี่ตายเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห
โอเค
No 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 have my team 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 no ไม่มีใครโกรธนะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเป็นคนอื่นโอ้
ช่วยด้วย
โกรธไม่ลง no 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 no
No no you don't need me.
มามามา บวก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 เดี๋ยวผมเข้าไปผมฆ่าตายหมดเลยไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว
ผมนี่ number one in the world พร้อมพร้อม
อันนี้ผมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  เออ เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ปุ่มอะไร no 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 โอ้ยเฮ้ย
ชาลี same
ให้ไก่กาเข้ามาดิพวกไก่กาเข้ามา
จริงๆ baby baby
เฮ้ยนี่ผมเนี่ยวางแผนนักวางแผนการรบเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูอ่านเกม
อืม
ขาดหมดปั๊บ
ปะ
ปั๊บนี่ไม่มีปุ่มอะไร no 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 เออเอามามามาเดี๋ยวเมดไอคิวโชว์นะครับผม ปั๊บปั๊บไม่โดนนะครับปื๊บอ้าวไอคิวว่าวนะครับมันยืนโชว์เงี้ยเลยนะครับผมปึ้ม <laughs> no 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 วาร์ปโชว์ด้วย เสียวเลยไม่เคยเล่นแล้วเสียวขนาดนี้ งงเลยฮะ อันนี้หมดวะเพื่อน เพื่อนเอาไงดี เพื่อนเอาไงดีรอด้วย5
ชาลี baby
วิ5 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 วิ
อ้าวอืม
มาแช่แล้วแช่แล้ว อ้าวตายตายวิ่งมาตาย
ผมอะไรอ่ะ
เพื่อนไม่มีนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูวิ่งมาทำไมวะเนี่ยตายตาย
โอเค ได้ได้ได้
เปล่าอยากแช่นี่
ช่วยด้วย
no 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 no
No no no.
เดี๋ยวตั้งใจเล่นนะขอโทษขอโทษขอโทษมามามาผมเอาจริงนะผมจะไม่ตายนะเพื่อน ผมนี่โหดมากนี่เอาจริงจังนะจริงๆแล้ว
จริงๆ
จริงๆแล้ว
สนุก
สนุกสนุก
Baby ชาลี baby สนุกสนุกสนุก 엄마
ทาร่ามันเขินไหมเนี่ยทาร่าเป็นผมนะผมลบทาร่าทิ้งแล้วผมโดนเมดเอคิวใส่
온 막 จริงๆน่ารัก
เอคิวใส่2 ทีแล้วเนี่ย
น่ารักน่ารักพี่พี่ thank you thank you ชาลีเกมจริงๆน่ารัก 온막 온막 아온막
เป็นผมร้องไห้แล้วผมลบทาร่าทิ้งแล้ว
온막 What do you mean? 온막 온막 온막
เพื่อนเพื่อนผมไปก่อนนะเพื่อน
온막 What do you mean? 온막막
อุ่นมากๆ same hot 조금 hot 조금
조금 조금
조금 hot
hot 온막
<laughs>
hot 조금 hot 조금
อ่อนมาก <laughs> อ่อนอ่อนชาลีแบบอ่อนมากอ่ะ
온막
อืม
What
กากอะไก่กา you know chicken อะ chicken in Thailand อะ
치킨
yeah ชาลี chicken เอ้ยหนุ่มเอาจริงนะเพื่อน
แป๊บนึง
ชาลีแบบ ชาลีแบบเก่งมาก
온막
ไปไปตีป้อมเลยเพื่อน
온막 온막
매우 따뜻함.
อุ่นมากแบบ hot 조금 hot 조금
온막
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำกลับก่อนลำกลับก่อนป้อมกลางคีบเข้า
Now time. What? อ่าไม่เก่ง <laughs> ไม่เก่งอันนี้ผมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยโอ้นี่ปุ่มอะไรอ่ะไม่มีใครโกรธหรอกเพราะว่าเป็นกาโม่
กามู Your nickname
เอาแล้วผมจะไปไอ้นี่ทำไมเนี่ยงง ชาลีไก่จริงชาลีงง
ชาลีชาลีได
ชาลี
เก่งมากเก่งมาก
ไป อะไรนะ ulti แล้วก็ไปกดแข็งต่อ
เก่งมาก Yes เก่งมาก
นี่ถ้าเมื่อกี้ไม่พลาดกดแข็งนะไม่ลวนนะชนะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างไก่เลยเฮ้ยเดี๋ยวดูผมแก้มือเดี๋ยวแก้มือชาลีเอาจริงละ
ไม่เก่ง Baby จริงๆ baby ทุกคน
อยู่จริงๆจริงๆแล้วนะ
จริงๆ baby น่ารักน่ารักผม
เพื่อนๆมาเอาจริงแล้วนะ
ไม่เก่ง
ผมไปโซโล่ทาร่าให้ดู
엄마 lose open 찰리 you win?
Yes I'm win เนี่ย
Good เก่งมากนานานานู
เอาจริงมาทีมเราจริงอ่ะเราโชว์ให้เขาดูดีกว่า
It's the demo, yeah. Mic check 1 2.
มาเพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มาคาร่า
You know when you're lost in love, don't know what to think or do.
เดี๋ยวเคลียร์ คลิปแป๊บ
My mind's spinning 'cause of you, you know? Wanna ask you.
And what is wrong? 이유도 모른 채 너와 난 다투고 있어. 알고
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ